สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้ชั่วโมงวิชาสังคมศึกษา เราก็ยังคงอยู่ในสาระที่สามค่ะ เศรษฐศาสตร์ แต่ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าสหกรณ์มีต้นกำเนิดนะคะ มาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งเราก็ได้มีการนำมาใช้นะคะในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งจัดตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะคะ ซึ่งคนที่นำเข้ามานะคะก็คือพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะ นำเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เห็นไหมคะว่ามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้เราก็จะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์กันค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมาดูความหมายของสหกรณ์กันก่อนนะคะ สหกรณ์นะคะเกิดขึ้นได้โดยการรวมกลุ่มกันของบุคคลค่ะ และที่สำคัญจะต้องมีการจดทะเบียนตามกฎหมายนะคะ ซึ่งการรวมกลุ่มกันของบุคคลก็จะต้องมีตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปนะคะ มีสมาชิก สิบ คนขึ้นไป วัตถุประสงค์ของสหกรณ์ก็คือสมาชิกในกลุ่มนะคะ มีการดำเนินงานนะคะ เพื่อที่จะแก้ไข แก้ปัญหาของตนเองนะคะ ยึดหลักการช่วยเหลือตนเอง แล้วการรวมกลุ่มนะคะ ก็จะต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจ การดำเนินงานของสหกรณ์ก็จะไม่มุ่งหวังผลกำไรนะคะ เราได้ทราบความหมายของสหกรณ์ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักการที่สำคัญนะคะของสหกรณ์ว่ามีหลักการอะไรบ้างนะคะ หลักการที่หนึ่งค่ะ การที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะคะ ก็จะต้องเป็นไปโดยความสมัครใจ โดยจะเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะ ได้เข้ามาเป็นสมาชิกได้ด้วยความสมัครใจ ไม่มีการบังคับหรือว่ากีดกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเชื้อชาติศาสนาหรือทางภาษาทางด้านเพศนะคะ จะไม่มีการกีดกัน หลักการที่สองนะคะ ก็คือจะยึดหลักประชาธิปไตยนะคะ ทุกคนมีความสำคัญนะคะ มีส่วนร่วม แล้วเราก็จะเน้นในการยึดหลักของเสียงข้างมากนะคะ หลักประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม สมาชิกมีส่วนร่วม มีความเป็นอิสระในการที่จะแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ การร่วมมือร่วมใจกัน อย่างที่คุณครูได้แจ้งไปว่า สหกรณ์เนี่ยเป็นการเข้ามารวมกลุ่มของบุคคลด้วยความสมัครใจ เพราะฉะนั้น จะต้องมีความร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะพัฒนานะคะช่วยเหลือให้สหกรณ์มีความเจริญก้าวหน้าเพราะว่าการเข้ามาเนี้ยเกิดจากความสมัครใจของบุคคลเองไม่ได้เป็นการบังคับให้มาเข้าร่วมนะคะนอกจากนี้ก็ยังจะต้องมีการให้ความรู้แก่สมาชิกนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพูน ส่งเสริมให้สมาชิก สามารถที่จะพัฒนาสหกรณ์ให้เจริญก้าวหน้าต่อๆไปที่สำคัญคือเอื้ออาทรต่อชุมชนนะคะไม่ได้หวังผลกำไร ในส่วนของประโยชน์ของสหกรณ์นะคะแน่นอนค่ะว่าเป็นการลดปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางนะคะพ่อค้าคนกลางคือใครสมมติว่า มีนายทุนนะคะ นำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆมาขายแล้วคุณครูเป็นคนไปรับสินค้านะคะเพื่อที่จะมาขายต่อ จำหน่ายต่อให้กับนักเรียนเพราะฉะนั้นคุณครูจะเป็นคนที่ปรับราคานะคะปรับราคาเช่นคุณครูไปรับมาในต้นทุนที่ถูกแต่คุณครูมาคิดค่าเดินทางนะคะค่าเสียเวลาอะไรต่างๆทีนี้ก็จะปรับราคาขึ้นสูงเพื่อที่จะหวังกำไรเกินควรอะไรเงี้ยมาขายพวกเราในราคาแพงเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้จะตัดในส่วนของพ่อค้าคนกลางออกไปนะคะเป็นการลดการเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางลงเพราะว่าเราจะเน้นในส่วนของการไม่หวังผลกำไรเป็นการช่วยเหลือสมาชิกในสหกรณ์นะคะนอกจากนี้ยังส่งเสริมความรู้ให้กับสมาชิกนะคะทั้งในการผลิตสินค้าและก็การเกษตรอย่างที่คุณครูบอกว่า จำเป็นมากนะคะที่จะให้สมาชิกทุกคนนะคะได้เรียนรู้และก็พัฒนาไม่ว่าจะเป็นในด้านของการผลิตสินค้าเองก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นในด้านของการเกษตรเพื่อที่จะให้สมาชิกนะคะผลักดันให้สหกรณ์มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ประโยชน์ด้านที่สามนะคะก็คือทำให้ชุมชนมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ตัวอย่างประโยชน์ที่สี่เป็นแหล่งจัดหาเงินทุนกู้ยืมให้กับสมาชิกนะคะนอกจากจะมีการปันผลของสหกรณ์มีการถือหุ้นแล้วนะคะนอกจากนี้ยังเป็นกองทุนที่สำคัญให้กับสมาชิกโดยที่มีอัตราดอกเบี้ยในราคาที่ถูกนะคะก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนหรือเป็นการช่วยเหลือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม ทีนี้เรามาดูต่อกันในประเภทของสหกรณ์นะคะ สหกรณ์จะถูกแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดเจ็ดประเภท เดี๋ยวเรามาดูประเภทที่หนึ่งกันเลยค่ะ จะเป็นในด้านของสหกรณ์การเกษตรนะคะ สหกรณ์การเกษตรก็จะมีวัตถุประสงค์นะคะในการจัดตั้งขึ้นในกลุ่มที่มีการประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็จะให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นแหล่งเงินกู้ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นในด้านของการเกษตร ประเภทที่สองจะเป็นสหกรณ์การประมงนะคะ แน่นอนว่าสหกรณ์นี้ก็จัดตั้งขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์ให้กับผู้ที่ประกอบอาชีพการประมงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางภาคใต้นะคะของไทย ประเภทที่สามค่ะ จะเป็นสหกรณ์นิคม สหกรณ์นิคมนะคะ จะเป็นสหกรณ์การเกษตรที่ดำเนินการจัดสรรที่ดินนะคะ ให้ทำกิน ควบคู่ไปกับการดำเนินงานจัดหาสินเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการผลิตและก็การส่งเสริม ด้านอาชีพ ประเภทที่สี่นะคะ จะเป็นในส่วนของสหกรณ์ร้านค้า อย่างที่โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีสหกรณ์ร้านค้านะคะ โดยนักเรียนก็จะมีการ สมัครเป็นสมาชิกใช่ไหม แล้วก็มีการซื้อหุ้นนะคะ พอสิ้นปีเราก็จะได้รับเงินปันผลนะคะ เนี่ยก็คือเป็นสหกรณ์ร้านค้านะคะ ก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆมาจำหน่ายให้กับสมาชิก อย่างในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเน้นไปในส่วนของอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนต่างๆ ขนมนะคะอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างของสหกรณ์ร้านค้าที่เราเห็นได้ชัดเจนในโรงเรียนของเรานะคะ ประเภทที่ห้าค่ะ จะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ออมทรัพย์เป็นสถาบันการเงินแบบหนึ่ง ซึ่งสมาชิก เป็นบุคคลที่ประกอบอาชีพเดียวกันนะคะ และสามารถกู้ยืมเงินได้เมื่อเกิดความจำเป็น นะคะ ประเภทที่หกจะเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียน ตัวนี้จะเป็นสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นในกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน หรือว่าประกอบอาชีพเดียวกันนะคะ คืออยู่อยู่ในพื้นที่เขาจะใช้พื้นที่ในการเป็นตัวกำหนดนะคะ สุดท้ายค่ะ ประเภทที่เจ็ดจะเป็นสหกรณ์บริการ นักเรียนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะคะ แต่สหกรณ์บริการนะคะ ได้มีการจัดตั้งขึ้นเพื่อให้สมาชิกที่ประกอบอาชีพเดียวกัน หรือได้รับความเดือดร้อนค่ะ ในเรื่องเดียวกันมารวมตัวกันนะคะ เขาก็จะ มี เงินทุนนะคะ สามารถที่จะกู้ยืมได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของสหกรณ์นะคะ แต่หลักๆแล้วก็คือจะไม่เน้นผลกำไรนะคะ เพราะถือว่าเป็นการช่วยเหลือสมาชิกในกลุ่มสหกรณ์ด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างสหกรณ์นะคะ นั่นก็คือสหกรณ์โรงเรียน ซึ่งถ้าอยู่ในเจ็ดประเภทที่เราได้พูดถึงกันไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะอยู่ในส่วนของสหกรณ์ร้านค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสหกรณ์โรงเรียนมีการดำเนินงาน และก็มีแนวทางในการ ปฏิบัติยังไงบ้างนะคะ จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ในส่วนของสหกรณ์โรงเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะเห็นภาพชัดเจนนะคะ เพราะว่าเราเห็นอยู่ในโรงเรียนของเราแล้วเราก็ไปใช้บริการบ่อย ซึ่งหลายๆคน ที่กำลังเรียนอยู่ก็มีหุ้นด้วยใช่ไหม มีหุ้นในสหกรณ์แล้วก็ได้รับปันผลนะคะ สิ้นปีก็จะมีการได้รับการปันผล สหกรณ์โรงเรียนเองนะคะ อย่างที่บอกว่ามีการจัดตั้งขึ้นนะคะ แน่นอนว่าต้องอยู่ภายในโรงเรียน โดยสมาชิกส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น นักเรียนนะคะ หรือว่าบุคลากรที่ที่อยู่ภายในโรงเรียนนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ที่มีสหกรณ์โรงเรียนขึ้นนะคะ ก็เพื่อที่ต้องการเปิดโอกาสให้ฝึกปฏิบัติงานในสหกรณ์ด้วยตนเองนะคะ ได้รับประโยชน์ในด้านของประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินปันผลนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในสหกรณ์ที่โรงเรียนเราก็จะมีการจัดกลุ่มนักเรียนนะคะ ที่เป็นชมรมเกี่ยวกับสหกรณ์ ได้เข้าไปเหมือนกับว่าดำเนินการว่าจะเป็นการไปขายของไปจัดสินค้าหรืออะไรต่างๆนะคะ ที่ที่พวกเราเห็น นั่นก็คือเพื่อที่ต้องการฝึกนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้โดยการฝึกจริงนะคะ โดยจะต้องมีการจัดตั้งนะคะ ตามขั้นตอนต่างๆดังนี้นะคะ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เริ่มแรกเลยจะต้องมีการจัดประชุมทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการของสหกรณ์ก่อน ระหว่างครูนะคะ นักเรียน แล้วก็บุคลากรในโรงเรียนที่เป็นสมาชิกร่วมกันนะคะ ต้องมีการตกลงทำความเข้าใจชี้แจงกันก่อน หลังจากนั้นก็จะต้องมีการศึกษารูปแบบของสหกรณ์ที่จะดำเนินงานนะคะ ว่าเรามีการตั้งเป้าหมายไว้ยังไงนะคะ จะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะเกิดความชัดเจนในการปฏิบัติงาน เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ก็จะได้บรรลุเป้าหมาย สามค่ะ จะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ ใครที่จะไปดำเนินงานมีคณะกรรมการ ข้อตกลงข้อบังคับต่างๆนะคะ สหกรณ์ก็จะต้องปฏิบัติตามนะคะ สี่คือมีการรวบรวมหุ้นแล้วก็ทุนในการดำเนินการ อย่างเวลาเปิดเรียนใหม่ๆใช่ไหม พวกเราก็จะมีการไปสมัครเป็นสมาชิก ซึ่งสหกรณ์เขาก็จะไม่ได้บังคับนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของพวกเรา อย่างบางคนก็เป็นสมาชิก บางคนก็ไม่เป็นสมาชิก อ่ะ อันนี้แล้วแต่ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีการเปิดโอกาสนะคะ ให้สมาชิกได้เข้าไปสมัคร พอสมัครแล้วเขาก็จะมีการรวบรวมหุ้นนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปใช้ในการหมุนเวียนในการดำเนินการต่างๆ ถัดมาค่ะ มีการจัดเตรียมอาคารสถานที่และก็อุปกรณ์ในการดำเนินงาน แน่นอนนะคะ ว่าปัจจัยที่สำคัญก็คือจะต้องมีสถานที่ในการที่จะจัดตั้งสหกรณ์เพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก สุดท้ายค่ะ ประชุมสมาชิกเพื่อแก้ไขกฎระเบียบและก็ข้อบังคับต่างๆนะคะ คือปรึกษาหารือความเห็นกัน พร้อมทั้งร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการ ผู้จัดการสหกรณ์นะคะ เจ้าหน้าที่ดำเนินการเพื่อร่วมดำเนินการในสหกรณ์ อาจจะมีการหมุนเวียนกันนะคะ จัดเวรนะคะ ว่ามีใครทำหน้าที่ตรงส่วนไหน เพื่อที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ได้เข้าไปสัมผัสรูปแบบการบริหารจัดการในสหกรณ์โรงเรียนค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะว่า จากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์ไปแล้วเนี่ย เราสามารถนำมาประยุกต์นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงนะคะ เมื่อต้นคลิปนะคะ คุณครูได้พูดถึงหลักการสำคัญของสหกรณ์ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลักประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งก็เป็นการบ่งบอกถึงการมีส่วนร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมใน ส่วนของการแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปดำเนินการต่างๆนะคะ ในสหกรณ์ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าหลักการของสหกรณ์เป็นหลักการที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในห้องเรียน ตัดสินใจในโรงเรียน ในครอบครัว ในชุมชน ในกลุ่มเพื่อนของพวกเรานะคะ คือยึดเสียงข้างมาก มีการแสดงความคิดเห็น เปิดโอกาสให้คนอื่นได้เข้ามามีส่วนร่วมต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการนำหลักการนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาใช้ในการที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม นี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราได้นำความรู้นะคะ เกี่ยวกับหลักการของสหกรณ์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสหกรณ์ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ได้พูดไปถึงความหมายนะคะ หลักการที่สำคัญของสหกรณ์ที่เรา ได้ทราบไปแล้วว่าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ ประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปิดโอกาสนะคะ ให้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิก รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นนะคะ การมีส่วนร่วมในกลุ่มนะคะ นอกจากนี้ก็คือจุดมุ่งหมายหลักๆของสหกรณ์เลยก็คือไม่มุ่งหวังผลกำไรนะคะ แต่เป็นการ สนับสนุนสมาชิกในกลุ่มของสหกรณ์เป็นการช่วยเหลือนะคะ เพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ยสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือตนเองได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ จบไปแล้วฝากนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ